มีสวิงไหม
ไหลอีกแล้ว ไหลตกมือ
อุ้ย โอ้โหใหญ่จริง เฮ้ย โอ้โห ไต คุณสุดยอดมากเลย โอ้โห อย่างไวอ่ะ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ดูครับ ดูไซส์ นี่ครับ ดู โอ้โห มีกล้ามครับ ตัวนี้มีกล้าม นี่ครับ โอ้โห มาแล้ว นี่นี่นี่เรือผีหลอกของแท้เลย วันนี้เราอยู่กันที่แม่น้ำบางปะกงนะครับ มากับไต๋สังข์นะครับ ไต๋สังข์บางปะกงนะครับ วันนี้มาตกกุ้งนะครับ เข้าหมายแล้วนะครับ เดี๋ยวไต๋สังข์เขาพามาดูรอยกุ้งนะครับ เดี๋ยวเขาจะหารอยกุ้งนะครับ แกะรอยกันครับ ก่อนตก
โอ้โหมีกุ้งบ้างเลยพี่
ไหนดูไงครับไตแถวไหนมีกุ้ง แกะรอยครับแกะรอย
เนี่ยพี่เอ่อที่เป็นเส้นเส้นเส้นแบบเนี้ย นั่นนะครับ
ที่เป็นเส้นๆนะครับ
เอาเอาเอาอันนี้หน่อยก็ได้อันนี้จะเห็นชัดกว่า ใต้ขอนไม้ ขอนไม้กับเรือนะพี่
ขอนไม้กับเรือ
เนี่ยที่ใต้เนี่ยดินเขียวๆเนี่ย
อ๋อ นี่นะฮะ นี่ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะครับ
ดินเขียวๆ
ดินเขียวๆนะ
เนี่ยรอยรอยก้ามกราม
มันเป็นรอยกุ้งเดินใช่ไหมครับ
ใช่พี่
อ๋อ
อ่ะเสร็จแล้วพี่
พอเราเห็นรอยเราก็จะประมาณได้ว่าแถวนี้มีตัว
ใช่เราก็จะตกแล้ว
วิธีการเกี่ยวเหยื่อก็จะประมาณนี้นะครับ
ใช่พี่ก็ตามเบ็ดเลยนะครับ เกี่ยวโค้งๆไปคล้ายๆไส้เดือนนะพี่ แค่นี้ครับเสร็จแล้ว
อ๋อ นี่นะครับหน้าตาแบบนี้
ครับ อ่า
เดี๋ยวเรามาดูผลงานครับ
คราวนี้จะหย่อนแล้ว ไม่ปลาก็กุ้งกินนะพี่สองอย่าง
เวลามันกินมันจะเป็นยังไงเนี่ยพี่
ก็บางทีก็ดึงแบบปลาเหมือนกันพี่
อ่า
ตัวเล็กนะตัวใหญ่ก็ค่อยๆดึงคันกดลงไปเลยพี่นะ
อ๋อ โอเคโอเค
ประมาณนี้พี่
แถวนี้เคยน้ำท่วมไหมพี่
โอ้โห
หรือประจำอยู่แล้ว
ประจำอยู่แล้ว
ตรงนี้มันปากแม่น้ำเลยน้ำดันเข้ามา
ถ้าถามว่าท่วมเหรอ
ไหนจะน้ำดันไหนข้างบนจะลงมาอีกเนาะ
โอ้โหตัวใหญ่ด้วย โดนแล้วครับโดนแล้วโดนกุ้งแล้วโอ้โหไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ อึ๊บ มาแล้วครับกุ้งครับ เดี๋ยวขอดูไซส์หน่อยครับไต๋นี่ กุ้งแม่น้ำครับ อ้าวอยู่แล้วครับโอ้โหวิ่งปี๊ดเลยตัวนี้ มาแล้วมาแล้ว
ลุกขึ้นมาเลยลุกขึ้นมาเลย
อ่าแน่นอนแน่นอน โอ้โหดูไซส์แน่นอนแล้วไตเรา
และแล้วไต่เราก็มาแล้วครับ แน่นอนจริง
นะครับเราลุยครับ โอ้โหมันเจอมันคว้าจริงๆ เอาละครับเอาละครับต่อแล้ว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  ต่อแล้วต่อแล้วโดนแล้วครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับมาแล้วครับกุ้ง กุ้งกร้ามกราม บางปะกง ไซส์ครับดูไซส์เป็นไงบ้าง มีกล้ามครับตัวนี้มีกล้ามนี่ครับโอ้โหมาแล้วนี่นี่นี่ แน่นอนครับ โอ้ หนีบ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 
มีทางจากเห็นบ้างมันติดกัน
นี่นะครับ
นี่ไง
ดูไซส์ดูไซส์นะครับ ตัวนี้ก็พอได้ครับ ไต่ก็โดนนะครับดูครับ โอ้โหตัวนี้ กล้ามสวยมากเลย นี่นะครับดูของไต่นะครับ
เกือบพี่เกือบแล้ว
นี่จะมาหนีบเราเหรอโอ้โหดูไซส์ตัวนี้นะครับ นี่ฮะ นี่ธรรมดานะครับ หัวเรือมาอีกแล้วครับ แน่นอนจริงครับ ไหนดูหน้าคนตกหน่อยครับนี่นี่พี่เบสครับฝีมือจริงครับหัวเรือไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ
ยอดเลยครับ แต่ระวังหางมันตำ
ดูครับแต่ละองค์ครับแต่ละตัวนี่ฮะดูไซส์ นี่ดูเทียบกับมือนี่ครับ เลยมันอยู่ในวัง
เคยกินแต่ตอนน้อยๆไง
นี่คิวเขาตกแบบนี้
นี่นี่เป็นไง
เขาตกแบบนี้ เฮ้เป็นไง
ไม่ใช่อะไรนะคิวคิว คิวพอวัดกุ้งติดแล้วหันมามองหน้าเลยแบบนี
เฮ้ย
้
กุ้งบางกงทำไมตกง่ายจังวะคิว อุ้ยกินแล้ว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 อันนู้นก็กิน
ไม่รู้จะเอาอันไหนเลยอ่ะ
เอาคิวช่วยสักคันนะคิว
คิวจับจับนู้นนี่จับอันนู้นนี่เออ
ยกมาเลย มาแล้วครับกุ้ง นู่นครับนู่นอีกตัวนึงครับเอาเอากันใหญ่แล้วครับมา
ไม่ใช่
ดูครับเอ้าปลาอุกครับ
โอ้โห
ไปได้อุกมาแทนครับ
โอ้เนื้อ
ไปครับฝากกุ้งหน่อยครับนี่มาอีกแล้วครับ
อันนี้ก็กิน
ครับด้านหลังเรือครับ ดูดู มีไซส์มีไซส์ มาอีกแล้วครับโอ้โหดูไซส์แต่ละตัว นี่ครับไม่ธรรมดาเลย
สองคันเลยทำไงวะเนี่ย
เอาละโอ้ยต่ออีกแล้ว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  เดินแล้วเดินแล้วเดินโอ้โห
เฮ้ยถอยถอยถอยเดี๋ยวนี้เอง
เฮ้ยหลุดหลุดหลุดมาแล้วครับดูลุ้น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 
อ๋อมีแล้วไอ้เหลือง
ลุ้นพี่เบสดีกว่าโอ้โหตัวนี้ไซส์สวยครับ
อะไรน้อง
มาอีกแล้วครับยกหน่อยยกกุ้งหน่อยครับพิวโอ้โห ดูตัวนี่ แน่นอนจริงครับ
ขายถูกตาย
อ๋อไม่ได้ราคาพิเศษ
กดแล้วครับกดแล้วกดแล้วกดแล้ว
แพงวะพี่
กดแล้วครับ
เอออยู่แล้วพี่อยู่แล้วมีไซส์มีไซส์
เรียบร้อยอยู่แล้วครับ มาแล้วมีโอ้ยกล้ามใหญ่กล้ามใหญ่ครับตัวนี้
โอ้โห ตัวหนึ่งแพงพี่
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ กล้ามกรามครับ โอ้โหตัวนี้ดูสู้ครับโอ้ยหลุดครับ
ฮะ
เฮ้ย
หลุดใช่ไหมพี่
หลุดหลุด เสียดายเสียดาย โอ้ใหญ่ด้วยอ่ะ
ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะพี่ นี่
พี่หลุดไปแล้ว
นี่บ้านผมเรียกกล้ามกราม
โอ้โหนี่นี่มาแล้วครับ
คิ้วยาคิ้วยา เดี๋ยวมันหนีบเหรอเดี๋ยวหนีบเดี๋ยวหนีบต้องจับกล้ามต้องจับปลายกล้ามด้วย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว จับกล้ามขึ้นมา
เออจับปลายกล้ามอ่าแหละ
เมื่อกี้หลุดไปแล้วตัวเบลอ
โอ้โหเสียดายหลุดครับ
กลับด้านมา ปล่อยปล่อยมือเออพี่ว้าจับพี่ว้าระวังปลายกล้ามมันนะ
ดูครับดู โอ้โห นี่
ว่าผมแพง
ดูไซส์ครับนี่ครับกล้ามกรามของแท้นะครับวิธีดูกุ้งนะครับ นี่ถ้าหน้าตาแบบนี้จะเป็นกุ้งตัวผู้นะครับ
ไอ้ดำว่าพี่
นี่เห็นไหมจะมีไข่ตรงนี้นะครับเห็นไหม ถ้ากุ้งตัวเมียมันจะไม่มีไข่นะครับ
นั่งเด็ก
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
วางวางกับพื้นวางมันเด็ เออวางมันเลยเออจับมือสองข้างจับกล้ามแล้วจับตัวอีกมือนึง
อ้าวครีม
อ๋อ
นี่ปลดเลย แน่นอนจริง อ่ะปล่อย
ถอยป่ะสายสั่ง
เดี๋ยวลูกพี่แป๊บนึงครับ
มาแล้วครับกุ้งครับ
ระวังถุงกุ้งหล่นนะ
ดูครับ ไซส์แบบนี้ครับ ผมเก็บเบ็ดแล้วนะครับเนี่ยเพราะว่าผมเบื่อครับกุ้งกินดีจัด โดนแล้วนะครับพี่คิวนะครับ พี่เบสนะครับโดนแล้วครับ
ไซส์นาง
โอ้โหนี่ครับ ไซส์นี้ครับ นี่มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วโอ้โห
สี่ตัวแล้ว
สี่ตัวนะครับหมายนี้ไต่คนเดียวเลยครับ ดูพี่เบสผมครับ คนเดียวครับสี่คันเลยครับ เป็นไงฮะ จะแข่งกับไตครับ
สู้พี่เขาไม่ได้หรอกครับ <coughs> ถ้า
ดูดูครับ
ถ้าเป็นสองเข้ามาด้วยนะพี่เอ้ยยับเลยอ่ะ
ไตได้สี่ตัวนะครับ นี่นี่ดูครับ มีอาการครับ มีอาการ มีอาการครับ
ตั้งไม่ติดอ่ะ
โอ้โหเด้งออกแล้ว
ดูมาด ดูครับ อยู่ไหมโอ
เฮ้ยโอ้โห้
โอ้ ย
ย หลุดครับ หลุด โดนแล้วครับไตสังโดนแล้วครับ
พี่โด โอ้ไม่สับทีพี่เอ้ย
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ดูครับ ดูไซส์ นี่ครับ ดู โอ้โห ไตสังนะครับ ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับ มีอาการครับ มีอาการครับ พี่เบสนะครับ
อื
เป็นไงครับอยู่ครับ
ม
อุ้ย
อยู่ครับ อยู่ครับอยู่ครับ
อุ้ยอุ้ย
อยู่ไหน อยู่ที่หินหรือเปล่าพี่
โอ้ติดอยู่ในนั้นอ่ะ
โอ้โห ติดอยู่ในหินนะครับ
นี่ยังอยู่เนี่ย
ยังอยู่ด้วย ใจเย็นครับพี่ เดี๋ยวก็ออก ใจเย็นใจเย็น
ล้วงวะ
ใจเย็นมันติดกิ่งไอ้นั่นอยู่
ควงแล้วควงแล้ว ควงแล้ว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่เลยเนี่ย
ยังอยู่ฮะ
ล้วง
ดึงเรือเข้าไปเอาไหมพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูอีกที
เก็บกู้ครับ เก็บกู้ครับ สงสัยครับ กุ้งยังอยู่ครับ พี่เบสบอกว่ากุ้งยังอยู่ ดูครับ กุ้งตัวเดียวครับ เพื่อนฝูงลำบากหมดครับ
ดึงไม้เข้าไปดึงเข้าไปดึงเข้าไป
ดูครับ มาดูครับ เดี๋ยวถ้าไม่มีกุ้งผมจะว่าให้แรงเลยให้เจ็บช้ำน้ำใจทีเดียว
ช้าคิว
เดี๋ยวท้ายยันอยู่
อุ้ยเห็นนะนะนะ
โอ้อยู่อยู่เฮ
เห็น้นะนะนะ
ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ผมบอกแล้วผมบอกแล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใจเย็นใจเย็น
แน่นอนจริงครับ พี่เบสนี่เขาเชื่อถือได้ครับ
คิวคิวไม่ต้องก้มพี่ก้มเอง พี่ก้มเองไม่ต้องก้ม balance เรือไว้พอ
พี่ชักชักไม้ขึ้นเลย
ชักไม้คิวชักไม้ออก
เข้าแล้ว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  ยันไว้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 
วัดดึงคันให้ตึงไว้หน่อยครับ
ครับครับ
คิวดึงเข้าไปหน่อย
ถึงแล้ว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 
เข้าไปหน่อยดึงเข้าไปหน่อยคิวดึงเข้าไปหน่อย
ดึงแล้วดึงแล้ว
ดึงเข้าไปอีก
ถึงแล้วถึงแล้วโอ้โหเป็นไงครับดูความพยายามครับ
ดึงเข้าไปอีก
ดูเหมือนน้ำไม่ลึกนะครับแต่ลึกนะเนี่ย
ได้เอาเอาอีกวะ
ไปกามกุ้งแล้ว
ได้กล้ามแล้วได้กล้ามแล้วครับแสดงว่าเป็นกุ้งกล้ามกราม
จับสายดึงขาดเลยพี่
เดี๋ยวก่อนไตอยู่ในรูหินเลย
เหรอ
อีกหน่อยไหมเข้าไปอีกหน่อยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวคิวคิวอย่าเพิ่งขยับเพิ่งขยับ
ดึงอยู่ดึงอยู่
เข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อย โหแน่นอนครับบุกป่าฝ่าดงกันเลยทีเดียวเชียวครับดูดู
โอ้ไม้ก็สูงสูง
โอ้โหดูตัว
โอ้โห
พี่
นี่ดูครับ
ดูไซส์แล้วก่อน
โอ้โห แนะนำเลยนะครับไต๋สังข์นะครับ เป็นกันเองนะครับแล้วก็ปล่อยมุกตลอดครับไม่ขำก็ขยี้จะให้ขำให้ได้ครับ ก็อารมณ์ดีครับ
เรือไม่มีเงียบ
เรือไม่มีเงียบครับ แล้วเรือแกนี่สุดยอดครับ เป็นเรือโบราณนะครับขุดจากไม้ ชิ้นเดียวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ เรือไต่แกนี่จะเป็นไม้ต้นเดียวเลยนะครับเนี่ย ดูนะครับ เนี่ยฮะ แล้วเรือลำขนาดนี้ครับ คิดดูเขาว่าไม้จะต้นขนาดไหนนะฮะ
พี่ว่ารอดไหม
นี่ครับ
จะซื้อเลยไง
เรือผีหลอกเรือผีหลอกของแท้เลย
ปลากระบอกสองตัว
ยอดเลย
ใหญ่ไหมครับปลากระบอก
มีตัวกลาง
ผมเก็บอันนี้ให้
นี่
ธงเล็กอยู่ดวง
มันโดดเข้าตั้งแต่ตอนเย็นเลยนะอ๋อ
เข้า
นั่นไงพี่เลย
นี่ครับโอ้โหปลากระบอกมีกระพงอยู่ตัวนึงนะฮะ
อ้าวพี่
นี่ครับ
พี่เหมามาเท่าไหร่
แน่นอนจริง
เอ้าร้อยหนึ่งหมดเรือ
อ่า
พี่ร้อยหนึ่ง
ไอ้คิว ออกบ้างเทียนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แกวิ่งมาแต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
แกตวงตวง
พุงไซส์กำลังสวยเลย
นี่ครับ
ได้เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานซื้อไอ้กิจมาสุ่มไป
ทาสีขาวครับ พอปลาเห็นก็ตกใจครับ
ไอ้หน้าลงเจหินล่าง
โดดขึ้นไปนู่นฮะ
มันก็ได้ไปหกโล ได้ไปหกโลไง
นี่ไม่ว่า
คน
โลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหนครับ
แล้วมาสุ่มประคองเฟื้อได้ไปสี่โล
นะนะนะหยิบปลากระพงให้กล้องดูหน่อย
ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิม นี่ครับดูปลากระพง นี่ครับปลากระพง ธรรมชาติของแท้เลยครับเป็นๆเลยนะ
เป็นๆเลย
โอ้
เอาพี่ส่งตังค์
โอ้โหผมนึกว่าตังหลงน้ำไปแล้ว
อ้าวตังครับ นี่ครับมาดูปลา
ไปเถอะเดี๋ยวจะไม่ถ่าย
นี่ครับ ปลากระบอกปลากระพงนะครับ ไปแล้วครับเรือ
ปลาสุบิโอ้แต่เมื่อวาน
บรรยากาศยามเย็นนะครับ หลังจากตกกันมา ทั้งวันนะครับตอนนี้ก็ ห้าโมงนะครับห้าโมงเย็นนะครับ ดูนะครับ วันนี้ ผลงานก็ใช้ได้เลยนะครับ
ไอ้
ได้กุ้งพอสมควรนะครับ
ไอ้ วันนั้นที่พี่มากับสองว่ะ